สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ สาวอุดรพารวย สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่านะจ๊ะ พ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะ ไอ้ใกล้วันหวยออกแล้วสาวอุดรก็เลยไอ้ สิมาไอ้ สรุปตัวเลขแนวทางของเซียนสวนยางเนาะจ้ะ ไอ้ ตัวเลขแนวทางของเซียนสวนยางโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ ไอ้ สาวไอ้ ตัวเลขแนวทางของเซียนสวนยางโค้งสุดท้าย เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาไว้แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เน้นย้ำให้ว่า ไอ้ ให้ฟันอยู่ที่ตัวใดเนาะสำหรับเลขวิ่ง เลขแล่นเนาะเพิ่นให้มาเป็นเลขประกบคู่ ไอ้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะสุดท้ายท้ายสุดอีหลีเด้เพราะว่ามื้ออื่นก็หวยออกแล้วเนาะ ไอ้พรุ่งนี้ก็รวยพรุ่งนี้ก็รวยแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยสิไอ้โทรสัมภาษณ์ไอ้เซียนสวนยางว่าไอ้เซียนสวนยางเพิ่นสิได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะจ้ะ เพิ่นสิได้ตัวเลขแนวทางตัวใดแล้วก็ เพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเพิ่นสิจับคู่ให้เฮาบ่เนาะสำหรับของเซียนสวนยางเนาะจ้ะ เอาจ้ะ ก็มามามาลุ้นกันว่าไอ้เซียนสวนยางเพิ่นจะรับโทรศัพท์สาวอุดรบ่เนาะ หม้องเพิ่นอยู่ก็คลื่นบ่ค่อยมีเลยจ้ะหาคลื่นก็ยากยากสัญญาณก็บ่ค่อยมีเนาะมันอยู่ในป่ายางเนาะ เอาจ้ะสาวอุดรสิโทรลองเบิ่งเด้อว่ามันจะได้เว้ากับไอ้ เซียนสวนยางบ่มื้อนี้คันบ่ได้เว้ากับเซียนสวนยางก็สิเป็นคลิปใหม่ต่อทันทีเลยจ้ะ ให้สาวอุดรโทรลองเบิ่งก่อนว่ามันจะ เพิ่นสิรับสายสาวอุดรบ่เนาะ ติดแล้วแต่ว่าบ่รู้จะรับบ่เนาะจ้ะ ไอ้พระเอกตัวจริงนี่หาตัวยากยาก เซียนสวนยางเนาะจ้ะ ไปไสน้อบาดนี้ ย่านบ่ได้สรุปโค้งสุดท้ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไอ้ติดแต่ไม่รับนี่นะ ย่านบ่ได้เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยบาด ย่านบ่ได้เว้าอยู่เซียนสวนยางนะ สาวอุดรสิบ่ได้ฟันธงให้ซะบ่ละบาดนี้ โอ้ยบ่รับสายล่ะ คือสิได้เว้านำละบาดนี้พระเอกตัวจริงนี่ก็ได้ ไอ้มารับสายยากแท้น้อ สงสัยสิบ่อยู่แม่จ้ะ จ้าสวัสดีจ้าไอเซียนสวนยาง
ครับสวัสดีครับ
จ้าไอพอดีไอ เมื่อนี่โค้งสุดท้ายล่ะเด้โค้งสุดท้ายแล้วเน้นย้ำได้ไปจ้า
สุดท้ายแล้ว
แมนพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยแล้ว
<laughs> รวยแล้วพี่ ครับครับเดี๋ยวจัดให้เลยงวดนี้พร้อมนี้
ได้ตัวเอาจับคู่บ่
จับคู่
จับคู่ตัวไหนบ้าง
ไอ้เลขตัวหลักมันมีอย่างนั้นเหรอ มีเจ็ดมีศูนย์มีสองมีสามเนาะศูนย์สองตัว
แม่นจ้ะ
ครับครับ จับไปครับ เจ็ดที
เจ็ดสี่บ่
ครับ
เจ็ดสี่
สองสี่
เจ็ดสี่สองสี่เนาะ
ครับ
เจ็ดสี่สองสี่
ศูนย์ ครับ ศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์แปด
ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์แปดแล้วยังอีกละบัด
หกสอง
หกสอง
สามแปด
สามแปด เบิดละบ่
แล้วก็สองแปดครับ
สองแปดเนาะ
ครับมีเท่านี้ละ
เจ็ดสี่สองสี่ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์แปดหกสองสามแปดสองแปดไอเซียนสวนยางเพิ่นจับคู่ให้เนาะจะเอาฟันธงบัดนี้ ฟันธงสิ
ตัวเอาตัวกันไปน้ำเนี่ย
ตัวกันตัวใด
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสองเป็นตัวกันด้วยจ้ะนี่ของ สองเจ็ดเจ็ดสอง
มักศูนย์ด้วยวันนี้
แม่นบ่
ครับ
เออ มักศูนย์ศูนย์หยังละงวดนี้มักศูนย์
ศูนย์แปดกับศูนย์หก
ศูนย์แปดกับศูนย์หกเนาะฟันสองหางมันบ่งวดนี้
แมน
สองหางเสี้ยนอันเสี้ยนสวนยางฟันอยู่ที่สองหางศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์แปดวิ่งเด้ไอ้วิ่งฟันธงบอวิ่ง
วิ่งศูนย์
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 วิ่งศูนย์มันวะ
ครับครับ
ไอ้ วิ่งศูนย์เนาะไอ้เสี้ยนสวนยางงวดนี้ฟันธงอยู่ที่วิ่งศูนย์บนล่างเนาะจ้ะ วิ่งศูนย์
ศูนย์ทุกตัวก็ได้ครับมีอย่างก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์สามครับมีเท่านั้นแหละ
โอ้ถ้า ไอ้แต่ว่าวิ่งตัวเดียวอยู่ที่ศูนย์เนาะ
ครับ
วิ่งตัวเดียวอยู่ที่ศูนย์เน้นก็คือไอ้ งวดนี้เซียนสวนยางเน้นอยู่ที่หลักศูนย์เนาะ
ศูนย์หก ครับ
แม่นบ่ไอ้มั่นใจหลักศูนย์มั่นใจหลักศูนย์กว่าหลักอื่นเลยแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
จ้ะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะของเซียนสวนยางงวดนี้เซียนสวนยางฟันให้แล้วจ้ะจับหลายคู่อยู่แต่ว่าเพิ่นฟันให้อยู่ที่สองหางเด้อจ้ะ สองหางศูนย์หกศูนย์แปด ศูนย์หกศูนย์แปด ไอ ไอฉายาเพิ่นไอเซียนสวนยางไอบ่บ่เคยหลุดเนาะมาเบิ่งกันว่างวดนี้เพิ่นสิหลุดบ่ของเซียนสวนยาง เอาจ้ะก็ขอบคุณเนาะจ้ะขอบคุณอันเซียนสวนยาง อันสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณค่ะเมื่อใดสิมา
ครับครับ
เมื่อใดสิมาโซ่โสมหน้าให้จักมือ
บ่โดนบ่โดน <laughs> ครับ
บ่โดนแม่นบ่ เอาเอาจ้ะจ้ะขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับตัวเลขแนวทางจ้า
ครับผม
จากก็ได้ยินแหละเนาะตัวเลขแนวทางของเซียนสวนยางไอ้หนุ่มสวนยางเนาะวงเล็บไม่โสดแล้วเด้อแต่เก่าโสดอยู่อย่างนี้ว่าโสดแล้วจ้า ไอ้ เพิ่นฟันให้อยู่ที่สองหางเนาะจ้ะของเซียนสวนยางเพิ่นจับคู่ให้เนาะ เจ็ดสี่สองสี่ ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์แปด หกสองสามแปดสองแปด แล้วก็กันไว้เพิ่นว่าสองเจ็ดสองไอ้สองเจ็ดเจ็ดสองเพิ่นว่าวิ่งศูนย์ตัวเดียวบนล่างเซียนสวนยางว่าฟันคือสาวอุดรสาวอุดรก็ฟันศูนย์ สาวอุดรฟันศูนย์แต่ว่าสาวอุดรซื้อเลขบ่ติดศูนย์จักโต ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะแต่ว่าสาวอุดรฟันของเซียนสวนยางอยู่ที่ศูนย์เด้อจ้ะ แล้วเพิ่น เพิ่นจับให้ หลายหางแต่ว่าฟันธงอยู่ที่สองหางเด้อจ้ะ ฟันธงอยู่ที่สองหาง ศูนย์หกศูนย์แปด เซียนสวนยางฟันอยู่ที่ศูนย์หกศูนย์แปด กะใกล้เคียงกันกับสาวอุดรเลยเนาะเพิ่นฟันอยู่ที่ศูนย์ สาวอุดรกับฟันศูนย์คือกันแต่ว่าซื้อเลขบ่ติดศูนย์ซื่อๆงวดนี้ของเซียนสวนยางน่าจะมาศูนย์เด้อจ้ะ น่าจะมาศูนย์เพราะว่าศูนย์มาสองตัว มันต้องมาศูนย์แต่ว่ามันบ่มาศูนย์กับของเซียนสวนยางบ่เคยพลาดเด้อจ้ะ เลขวิ่งไอ้เซียนสวนยางที่เพิ่นปล่อยมาให้น่ะ อันคันซื้อบ่ติดสี่ตัว คันซื้อบ่ติดสี่ตัวไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะจ้ะเพิ่นว่า อันตัวใดแน่ล่ะบัดนี้อันสาวดอนก็ลืมแล้วเด้บัดนี้เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งจ้ะ อันคันบ่ติดสี่ตัว ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเพิ่นว่าเนาะ ไอ้แม่นสาวดอนได้ถือขึ้นมานำบ่ล่ะนั่นอันตัวเลขแนวทางเพิ่นนั่น มันบ่แม่นอยู่ทางใต้เพิ่นบ่บาดนี้ ไอ้ โอ้ยย่านบ่ได้ถือขึ้นมานำอยู่ดอกไอ้ตัวเลขแนวทางงวดก่อนอันที่เพิ่นเอามาให้ก่อนแม่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวดอนสิเอาไอ้ เดี๋ยวสาวดอนสิเอาขึ้นไอ้ให้ให้เบิ่งทางข้างอยู่ดอกจ้ะเดี๋ยวไอ้ ไอ้สาวดอนไล่ลงนี่จะเอาขึ้นทางข้างให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเพิ่นให้มาตัวใดแหน่สำหรับ ไอ้เลขไอ้เลขไอ้มาให้ประกบคู่น่ะแม่ จำบ่ได้สาวดอนบ่ได้ถือขึ้นมานำ แต่ว่าเพิ่นฟันให้อยู่ที่ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์แปดเด้อจ้ะเดี๋ยวเลขไอ้ไอ้เซียนสวนยางให้มาตัวเด่นสาวดอนขึ้นคางให้เด้อจ้ะสาวดอนขึ้นคางให้ถ้าเบิ่งเอาเด้อจ้ะ ไอ้สาวดอนสิขึ้นคางให้ ละเพิ่นก็จับคู่ให้เนาะแต่ว่าเพิ่นฟันธงอยู่ที่ศูนย์หกศูนย์แปดวิ่งศูนย์ตัวเดียวเนาะจ้ะ วิ่งศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ไอ้มาเบิ่งว่าเซียนสวนยางจะวิ่งถือบ่ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ มาจากสาวดอนก็เว้าหลายละเนาะสิบนาทีก็ฮอดละเด้ ก็ขอบคุณเนาะจ้ะขอบคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุดรเด้อจ้ะฝากช่องสาวอุดรพารวยจ้ะให้รวยสมซื่อเนาะจ้ะงวดนี้สาวอุดรสิพารวยสมซื่อบ่สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะของเซียนสวนยางเนาะจ้ะ มันหมานเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของเซียนสวนยางเนาะจ้ะมันหมานจ้า